ดูที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกกฤษสิริพงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนหนึ่งชุดประกอบด้วยกำลังพลจำนวน สิบสอง นาย และรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวนหนึ่งคัน เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูบ้านพักอาศัยของประชาชนที่ได้รับความเสียหาย จากเหตุฝนตกหนักน้ำป่าไหลลงคลองแม่งอน ทำให้ลำน้ำในแม่งอนไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ที่บ้านทุ่งหลุกหมู่เจ็ด ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โดยร่วมกับป้องกันภัยเชียงใหม่สาขาฝางและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอฝางและชุดกิจการพลเรือนกองพันประจำอำเภอกองพันรบพิเศษที่หนึ่งกรมรบพิเศษที่ห้าทำความสะอาดล้างดินโคลนในบ้านเรือนของประชาชนเก็บกวาดขยะที่ไหลมากับน้ำและล้างถนนในหมู่บ้านพร้อมทั้งมอบสิ่งของให้กับประชาชนเพื่อเป็นการฟื้นฟูบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นอีกด้วยค่ะ